สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วันนี้นะคะ พบกับครูอนัญญาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ ไปติดตามกันได้เลย ก่อนอื่นเรามาทบทวนการเรียงลำดับเศษส่วนกันก่อนค่ะ การเรียงลำดับเศษส่วนทำได้โดยนะคะ หนึ่ง เราจำแนกเศษส่วนออกเป็นกลุ่มโดยใช้ หนึ่ง เป็นเกณฑ์ หรือจำแนกโดยอาจจะใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ค่ะ จากนั้นเราจึงเปรียบเทียบเศษส่วนในแต่ละกลุ่มด้วยกันทีละคู่ แล้วก็เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรือเรียงจากน้อยไปหามากค่ะ ที่เราจะไปฝึกนะคะเรียงลำดับเศษส่วนกับจำนวนคละ เรามาฝึกเรียงลำดับจำนวนคละก่อนนะคะ มาทบทวนกันหน่อย จงเรียงลำดับจำนวนคละจากน้อยไปหามากจำนวนคละที่ครูกำหนดให้มีอยู่สี่จำนวนใช่ไหมคะ ได้แก่สองเศษห้าส่วนเก้า หนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ด สามเศษสี่ส่วนหก และสามเศษสี่ส่วนแปด หลักการเรียงลำดับก็คือให้สังเกตที่จำนวนนับก่อนนะคะ เราก็เรียงจากน้อยไปหามากได้เลย ถูกต้องค่ะ หนึ่งน้อยที่สุด ดังนั้นหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดเอามาเขียนไว้เป็นลำดับที่หนึ่งนะคะ ลำดับต่อไปคือสองใช่ไหมคะ สองเศษห้าส่วนเก้าก็จะเป็นลำดับที่สองนะคะ ก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เหลือสามเศษสี่ส่วนหกและสามเศษสี่ส่วนแปด ถ้าสามเท่ากันให้เราเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ เปรียบเทียบเศษสี่ส่วนหกกับเศษสี่ส่วนแปดโดยเราอาจจะใช้วิธีการเปรียบเทียบโดยใช้ เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะ ให้เรียนสังเกตที่ตัวเศษว่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนหรือไม่นะคะจำนวนแรกเศษสี่ส่วนหกพบว่าสี่นะคะมากกว่าครึ่งหนึ่งของหกเพราะครึ่งหนึ่งของหกคือสามนะคะ ต่อไป สี่นะคะเศษสี่ส่วนแปดพบว่าเศษสี่ส่วนแปดเนี่ยสี่นะคะเท่ากับครึ่งหนึ่งของแปดพอดี จะเห็นได้ว่าเศษสี่ส่วนหกมากกว่าครึ่งเศษสี่ส่วนแปดเท่ากับครึ่งพอดี ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คือ สามเศษสี่ส่วนหกค่ะ และจำนวนที่เป็นลำดับที่สามก็ได้แก่สามเศษสี่ส่วนแปดนั่นเองนะคะ ง่ายใช่ไหมคะ ต่อไป เรามาเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละกันดีกว่าค่ะ ถ้าในกรณีที่จำนวนที่เป็นเศษส่วนที่กำหนดให้มีทั้งเศษส่วนและจำนวนคละ เราจะเรียงลำดับกันอย่างไรนะคะ เรามาพิจารณาที่โจทย์ต่อไปนี้นะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้นะคะ เศษส่วนมีทั้งหมดอยู่สี่จำนวนได้แก่เศษสิบเอ็ดส่วนแปด หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก สองเศษสามส่วนห้าและเศษเก้าส่วนสี่เราจะ เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย จะเห็นได้ว่านักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเศษส่วนเหล่านี้ประกอบไปด้วยเศษเกิน และจำนวนคละใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงดี อ่า ถูกต้องค่ะ ขั้นที่หนึ่งเราก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก่อน หรือเราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็ได้ ในที่นี้คุณครูจะขอเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยคุณครูจะเปลี่ยนนะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะ ให้เป็นจำนวนคละทำได้โดยเอาไปหารนะคะ นักเรียนก็เอาเศษสิบเอ็ดตั้งหารด้วยแปดนะ ก็จะได้เท่ากับหนึ่งเศษสามส่วนแปดค่ะ และคุณครูก็จะเปลี่ยนเศษเก้าส่วนสี่ให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้เท่ากับนะคะสองเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราค่อยมาเปรียบเทียบนะคะหนึ่งเศษสามส่วนแปด หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก สองเศษสามส่วนห้า และสองเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราแปลงเศษเกินให้กลายเป็นจำนวนคละทั้งหมดนะคะ เราก็จะเปรียบเทียบจำนวนคละทั้งหมด แล้วเราค่อยไปเรียงลำดับค่ะ เนื่องจากว่ามันมีจำนวนคละที่นะคะจำนวนนับเท่ากันอยู่สองคู่คุณครูจัดกลุ่มนะคะ คือหนึ่งเศษสามส่วนแปดกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบไปทีละคู่นะคะ เราพบว่าหนึ่งเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบเศษสามส่วนแปดกับเศษหนึ่งส่วนหกค่ะ คู่แรกนะคะทำยังไงดี ถ้าเราจะเปรียบเทียบโดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ เราจะพบว่าทั้งเศษสามส่วนแปดและเศษหนึ่งส่วนหกต่างก็น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองหรือน้อยกว่าครึ่งทั้งคู่ ดังนั้นเราก็จะไปใช้การเปรียบเทียบโดยทำตัวส่วนให้เท่ากันดีกว่านะคะ การทำตัวส่วนให้เท่ากันทำได้โดยการคูณค่ะ นักเรียนก็หยิบนะคะแปดกับหกไปสร้างตารางสูตรคูณนะคะ คุณครูหยิบหกและแปดมานะคะ ไปคูณกับอะไรบ้างหกคูณสองได้สิบสอง หกคูณสาม สิบแปด หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นแปดบ้าง แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ เห็นอะไรหรือยังคะเด็กๆ เห็นจำนวนที่เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ผลคูณที่เท่ากันคือ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ ดังนั้นคุณครูจะเปลี่ยนนะคะ เศษส่วนให้มีตัวส่วนเท่ากับ ยี่สิบสี่ ตัวแรกเลยเศษสามส่วนแปดก็จะได้เท่ากับ นักเรียนก็เอาเศษสามส่วนแปดมาคูณกับสามใช่ไหมคะ ถึงจะได้ยี่สิบสี่ ผลลัพธ์ก็คือเศษเก้าส่วนยี่สิบสี่นะคะ และเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ เราจะเปลี่ยนส่วนหกให้เป็นส่วนยี่สิบสี่ เราก็เอาเศษหนึ่งส่วนหกคูณกับสี่ค่ะ คูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษสี่ส่วนยี่สิบสี่นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะพบว่า เศษเก้าส่วนยี่สิบสี่มากกว่าเศษสี่ส่วนยี่สิบสี่ ก็แสดงว่านะคะ เศษสามส่วนแปดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองอ่ะคู่แรกเราเปรียบเทียบเสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะก็แสดงว่า หนึ่งเศษสามส่วนแปดนะคะมากกว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกค่ะคู่แรกเปรียบเทียบเสร็จแล้วต่อไป ต่อไปกันเลยค่ะ นะคะคู่ต่อไปก็คือ สองเศษสามส่วนห้ากับสองเศษหนึ่งส่วนสี่เนื่องจากสองเท่ากันใช่ไหมคะเราจึงจะเปรียบเทียบเศษสามส่วนห้ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ อ่าขั้นนี้นะคะคุณครูพิจารณาพบว่าคุณครูจะใช้นะคะเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะไม่ต้องไป ทำตัวส่วนให้เท่ากันก็ได้นะคะ อ่าจะได้สามนะคะส่วนห้าเศษสามส่วนห้านักเรียนพิจารณาดูนะคะสามเป็นยังไงกว่าห้านะคะสามมากกว่าครึ่งหนึ่งของห้านะคะก็แสดงว่าเศษสามส่วนห้ามากกว่าครึ่ง และเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะหนึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของสี่ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสี่จึงน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ก็แสดงว่าเศษสามส่วนห้ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ดังนั้นนะคะสองเศษสามส่วนห้าจึงมากกว่าสองเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ จากที่เราดำเนินการเปรียบเทียบนะคะจำนวนคละทีละคู่ก็เราก็จะพบว่าหนึ่งเศษสามส่วนแปดมากกว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกใช่ไหมคะและสองเศษสามส่วนห้ามากกว่าสองเศษหนึ่งส่วนสี่ดังนั้นเราจึงจะมาเรียงลำดับ จำนวนคละจากมากไปหาน้อยกันค่ะ อ่า เห็นไหมคะว่าจำนวนใดมากที่สุดถูกต้องค่ะสองเศษสามส่วนห้ามากที่สุดนะคะ ถัดไปก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ลำดับถัดมาก็คือ หนึ่งเศษสามส่วนแปดและน้อยที่สุดก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกค่ะ นะคะหรือเราอาจจะตอบโดยยกโจทย์มาตอบนะคะเราอาจจะยกที่มาของจำนวนคละทั้งทั้งหมดนี้มาตอบนะคะก็คือหรือตอบได้เป็นสองเศษสามส่วนห้า เศษเก้าส่วนสี่ เศษสิบเอ็ดส่วนแปด หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ เป็นยังไงคะเรียงลำดับ เศษส่วนและจำนวนคละก็อาจจะต้องใช้ขั้นตอนการเรียงลำดับมากนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละนะคะก็สรุปได้นะคะว่าเรามีขั้นตอนการเรียงลำดับอย่างไร นะคะ เราอาจจะทำได้โดยขั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็เขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละ หรือเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกิน ซึ่งในตัวอย่างที่คุณครูยกมา คุณครูจะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ ซึ่งมันจะง่ายกว่าในการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเปรียบเทียบเศษส่วน หรือจำนวนคละทีละคู่โดยการจับคู่เปรียบเทียบนะคะ แล้วเราจึงเรียงลำดับจากมากไปหาน้อย หรือเรียงจากน้อยไปหามากค่ะ จะเห็นได้ว่าการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ขั้นตอนอาจจะมากไปนิดนึงต้องใช้ความอดทนความพยายามหน่อยนะคะ ภาระงานวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ในหน้าที่ สิบห้า หรือจะไปดูใน YouTube นะคะ หรือคลิปต่างๆที่มีคุณครูหรือผู้รู้ต่างๆท่านได้นำเสนอไว้เยอะแยะเลย แล้วนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดห้า วันนี้คุณครูให้ทำหน้า สิบสาม และหน้า สิบสี่ เฉพาะข้อหนึ่งและข้อสามก็พอค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ